สวัสดีครับ ช่องชีวิตกับธรรมชาติวันนี้ คุณย่าเหลียว จะมาทำผัดพริกหมูสับใส่สะตอนะครับ เรามาชมกันเลย หลังจากที่ใส่น้ำมันลงในกระทะรอไว้อุ่น หรือว่าพอให้น้ำมันร้อน ก็มาโชว์ส่วนประกอบกันก่อนนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง พอน้ำมันร้อน เราก็ใส่กระเทียมลงไปเจียวให้หอมนะครับ การปรุงอาหารแม่บ้านแม่ครัวไล่ตานเขาก็ปรุงได้อร่อยอร่อยดีนะครับ แต่ถ้าลูกหลานคนใดที่ทำยังไม่เป็นก็มาลองชมแล่แนวทางกันได้นะ พอเห็นว่าได้ทีแล้วก็ใส่หมูสับลงไปนะครับ และก็ผัดให้พอสุก กวนคนพลิกไปพลิกมา กันอย่าให้มิ่นไม้ด้านหนึ่งด้านใด ผัดไปเรื่อยๆจนคิดว่าน่าจะพอสุกแล้ว จากนั้นก็ใส่น้ำมันหอยลงไป ใส่กว่าเคี้ยวซอสปรุงรส ตามด้วยน้ำปลา เติมลงไปด้วยน้ำตาลทราย คลุกเคล้าเล็กน้อยพอเข้ากันดี ใส่เม็ดสะตอที่ปอกแช่น้ำไว้ลงไป ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันพอเป็นพิธี เบาไฟลงเล็กน้อย ใส่พริกชี้ฟ้าหั่นซอย ปรับไฟให้ได้ขนาดพอดี ใส่ลูกชิ้นลงไป ตามด้วยหอมใหญ่ซอย และพริกหยวกซอย จัดการผัดให้เข้ากันนะครับ เติมน้ำลงไปบางเล็กน้อย น้ำเปล่าน้ำสะอาดนะครับ ใส่ซีอิ๊วดำลงไปเพื่อสร้างสีสัน ชิมรสชาติเพื่อความอร่อยที่แน่นอน ปรุงรสเพิ่มตามต้องการ เมื่อความอร่อยพอดีแล้ว อาหารจานด่วนก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยครับผม ผัดพริกหมูสับใส่สะตอ